ตีมันก็หอยแค่นี้แต่ว่านี่นะซ้ายหอยเขา
สบายดีทุกคน
สบายดี
มื้อนี้เนาะ
สบายดี
สบายดีเด้อ
บ่าวแพง
ปกติเขาก็หอยแซนนี่แต่ว่า
ใส่สิไปใส่ตุ้มกุ้งเนาะพี่น้องเนาะ
อารมณ์พี่
เห็นได้เอา
สิไปใส่ตุ้มกุ้ง กับน้องบ่าวแสงนางแตง มืดพี่น้องมืดต้องเปิดไฟพี่น้อง แจ๋วบัดนี้
ใส่ในดูวะ ข้าเป็นงงจริงๆ
กำลังเหยื่อเนาะพี่น้องเหยื่อก็สิเป็น ปลาแดกเนาะพี่น้องใส่ปลาแดกมื้อนี้ ใส่ตุ่มกุ้งเนาะ ตอนนี้กำลัง ใส่อาหารมันอยู่เนาะพี่น้องใส่ปลาแดกลงไป
นี่สูตรเห็ดสูตรข้าวลองเบิ่งก่อนนะ สูตรเห็ดเป็นเนี่ย
ใส่แล้วก็มัดไว้เนาะพี่น้องตุ่มกุ้ง บ่าวแพงไปใส่กับสาวแพงเมื่อวานนี่ก็มานได้พี่น้อง พอได้ก้อย ได้หลายเติบ แต่มื้อนี้บ่าวแพงฮู้สูตรแล้วเนาะ
ไปเลยคนเดียว
บ่าวแพงฮู้สูตรแล้วพี่น้องใส่แนวใดมันสิถูกหลายมื้อนี้ฮู้สูตรสิไปลองเบิ่งเนาะพี่น้อง
คนเดียวเลย
<laughs> ว่ามัน สิได้หรือบ่เนาะพี่น้องเมื่อวานนี่ไปใส่แปนโพดพี่น้องบ่ได้เอาเข้าป่าหกๆปานใดบ่เข้าสลามมันนะ มันก็เลยถูกบ่ค่อยหลายปานใดเนาะแต่ว่าได้ก้อยอยู่เนาะพี่น้องมื้อนี้บ่าวแพงสิยัดเข้าสลามเลย
สะดามบ่ถือที่เขา ต้องหาบ่ง ทำเลดีๆ <laughs>
ลงไปเลย
มัดไว้ดีๆเด้อ
โอ้ยตักยากจะได้บ่ได้กัน
ตักเอาตอนมันนะใส่ บ่าวแสงนางแตงมื้อนี้บ่าวแพงมาเป็นตากล้องให้
บ่แพงบ่อยากตายประเดก
ใส่
ขากล้องบ่มีพี่น้อง
ต้องหาแนวมาหยัด
เย้ เห็ดอะไรแนวนะเอา
เป็นจังได ดูนะ <laughs>
<coughs>
มันเป็นถุงพี่น้อง
แล้วไปนึง
สิได้หลายหรือบ่เนาะ เดี๋ยวไปรอส้มตอนใส่อีกเนาะพี่น้องเนาะ เบิ่ง วิธีใส่เหยื่อกุ้งพี่น้อง จอมสอก็มานำพี่น้องขาวๆจอมสอขาวๆด่าง
ลำน้ำ
ๆสีขาวตุ่ม อยากขาวตุ่มบ่
เขาแทนกุ้งแล้วล่ะ
เข้าไปแทนกุ้งมุกเลยเนาะพี่น้องเนาะ
โอ้ย
มกแมว
ทารุณสัตว์อีกแล้ว จับองเพลง เท้าเบาเพลง <laughs> เท้าเบาเพลงถือจับ
ทารุณแมว ยอมแสบ
ทารุณ
ตอนนี้ก็เรียบร้อยเบิดเนาะพี่น้องเนาะ
ไป
แบ่งใส่คนละ3หลังไผสิมานเนาะพี่น้อง
ใส่ แข่งกันแข่งกัน
บ่าวแสงกับน้องแตง
ถ้ารุ่นตอนเช้าเนาะลงไปใส่เนาะ
ไผสิใส่หมานกว่ากันคนละ3หลังพี่น้อง
ไป
ตอนนี้ก็มาหอดน้องแล้วพี่น้อง
ได้เวลาใส่เลยได้อพี่น้อง หาหลอกหาบองใส่นะ
หาบ่องใส่แล้วพี่น้อง
นี่แหละนี่บอกมันแท้
น่าก็ใส่แล้วบ่ทึก ผู้ เด้บ่องกกอันนั้นล่มนะ ไป บ่าวแสงใส่อยู่พุ่นเนาะพี่น้อง ย้ายกันใส่ คนละ3หลังเนาะมันมี6หลัง ตุ่มกุ้ง บ่าวแสงใส่ตรงนี้พี่น้อง
อันนี้ <laughs> คืออย่าปกเนาะ
เสียบดีอยู่บ่
ดีอยู่
ปกไว้พี่น้อง
โอ้ย เนียน
ส่วนน้องแตงไปใส่ทั้งผู้พี่น้องผู้ ใส่ นี่พี่น้อง ของน้องแตง
เรียบร้อยโอ้
ใส่เรียบร้อยแล้วพี่น้อง
ยังไง
ไปต่อ
ไปต่อไม่รอแล้วนะ
ใส่นี่พี่น้อง จักสิถือบ่ถือเนาะ รอ ลงใส่อีกแล้วพี่น้อง น้องแตงสิใส่นี้
รีบรีบรีบ ลงไป รีบ
เสียบดีอยู่บ่
ละ
เรียบร้อยพี่น้องหนึ่งหลัง
หนักฉันออกเนี่ยจะออกเนี่ย
มาหอดนี่พี่น้อง
มันใส่อยู่ในนี้บ้าง
ใส่อยู่ในนี่บ่ถือผู้ไปถืออยู่คอนผู้
กูจะไปใส่ทางฝั่ง เจอถือไปละ
ในคอนนี่ถือดี
เนี่ย
เดนะบองโปก ใส่บองนี่อีกแล้วพี่น้อง
เอาลงไปเลยค่ะ
เสียบ
โอ้กว่า
เสียบดีอยู่บ่
นี่ละ พี่น้อง
เรียบร้อยพี่น้องรอชมตอนเช้าเนาะพี่น้องเนาะ
ว่าสิได้หรือบ่เนาะ
ว่าสิมานหรือบ่เนาะตอนนี้ก็
ใครสิได้หลายกว่ากันบัดนี้
ไผสิได้หลายกว่ากันมีการแข่งขันเกิดขึ้นเนาะ บ่าวแสงกับน้องแตง คนละ3หลังพี่น้อง รอชมตอนเช้าเนาะพี่น้องเนาะ
สบายดี พ่อแม่พี่น้องแล้วก็ FC บ่าวแพงนำเด้อมื้อนี้ก็สิได้ไปยามตุ่มกุ้งเนาะ กับบ่าวแสง
หากระตื่นพี่น้อง ไปลุ้นนำกันเนาะพยายามตุ่มกุ้ง3 คน
ไผสิได้หลาย
ไผสิได้หลายนะเพิ่นแข่งกันเนาะพี่น้อง คนละ3หลัง มาเด้อพี่น้องเด้อไปลุ้นกันเด้อ เขากำลังเคี้ยวงามนะพี่น้องเอ้ยธรรมศาสตร์ ย่างบ่ทันบ่มีขากล้อง รับรองพี่น้องได้ก้อยกุ้งอีกแล้วมื้อนี้ เว้าไปก่อนเลยแหละจักสิได้หรือบ่ ฮอดน้องแล้วเด้อพี่น้อง ยามของบ่าวแสงก่อนเนาะบ่าวแสงสิได้หลายเท่านั้นอู้ปลาบ่อน เอามา
ได้ไปเลยโลก
ได้แต่แท้เพิ่นว่าพี่มาเทอยู่พี่
เดี๋ยวให้เบิ่ง
เนาะให้เบิ่ง
<laughs> ได้
โอเค
ตัวใหญ่
จะตัวใหญ่ๆของบ่าวแสงมาแล้วเพิ่นว่ามื้อนี้
เอาลงกูเบิด
ลงให้เบิดพี่น้อง หลังแรก
นั่นๆปิดแน่นอนนะ
ยังกินอยู่
มาแล้วพี่น้อง
หลังแรกก็สิประมาณนี้เนาะ
ไปอยู่ไสอีกมัน ตามไปแตง บ่าวแสงมาแล้วเด้อพี่น้องเด้อ อ้ายความน้ำบาดนี่ ผู้ขาได้สิไปนำใด ไปขามผู้ ลุย เห็ดไข่บ่
เฮ็ดจังซี่ เรือใหม่ไป
โอ้ย ออก ดีมาก
ตากล้อง
สิตกไม้แล้วบาดนี้
ไผอ้วนไปบ่ได้ไม่ฮักเด้อ
เฮ้ยบ่ได้อ้วนเด้ออวบซื่อๆ บ่มีฮักพี่น้อง
นี่ เฮ็ดหายาก
เห็ดไข่เห็ดไข่หาบ่ยากดอกย่างมาก็พ้อโลดพี่น้องเห็ดไข่
<laughs> ใช่ยัง
หลังที่สองพี่น้อง
บ่ถือแค่นี้ ถือครับตู้
ฮะ
ถือครับตู้เอาโก้ เสียบก้นนี่บ่ได้เสียบก้นนี่
ตัวนี้บ่ถือ บ่มานเพิ่นว่าเสียบก้น
มันจะเขย่าแห้งประเดี๋ยวสิติดหนา
เฮ้ยมันออกว่าอะไรเละ หยุดยางหมดแล้วก้อยน้องเอ้ย หลังนี่บ่แมน
<laughs>
เออ มันติดกันโพดบ่วะ
นั่นแหละมันใส่ติดกันโพด หลังที่สามเพิ่นแล้วพี่น้อง หลังสองเพิ่นน่ะบ่ถูก
โอ้ได้หอกกระปูป่ะ
อ่ะก้อยบาดนี้เฮ็ดกันไว้ก็เอา
แฮ่งก็ได้น้อยกว่าเก่าบาด <laughs> ถูกแต่หลังแรกพี่น้องเอ้ยของบ่แสง
ยังว่าคือถือลังเดียวเลยวะ คือว่าชวนกันไปลังเดียวกันบ่กุ้งนี่
กุ้งส่วนกันไปหลังเดียวกัน บ่าวแสงนี่ถือแต่หลังเดียวหลายพี่น้อง
ถือ
ถือบาดนี้
ถือกำลังแรกพี่น้องเอ้ย
ของน้องแต่งเด้อบาด
ชวนกันไปลังเดียวไปแล้ว
ของน้องแต่งสิถือจักหลังน่ะพี่น้อง ยำกุ้ง
ยังใหญ่เลย
ปาดโทจมน้ำขี้ดี
อืม
สองคักแท้
อืม ตะเกียว
หลังเดียวก็บ่ได้แซ่
อาก้อยก็ได้
มันคือเป็นจังซี่อ่ะ อีเพิ่งฮับบ่ได้
ใส่มาตองกูชอบตาเบิ่งหลังต่อไปเนาะ
หาเบิ่งหลังต่อไปพี่น้อง ได้ส่ำนี้พี่น้อง
พยายามเอาในหลีเพิ่ม
กุ้งเต้นกุ้งเต้น
พยายามในหลีในใส่น้ำบ่ไหล
ไล่นั่นแหละ
บ่ได้มายามหลายมื้อเน่าเบิดแล้วบ่จัก
อันนี้มืดยามง่าย
อามายามพี่น้อง
เฮ็ดดีบ่ได้ยาม
อ้าวหลังที่สองเข้าไป
เปิดผ้าม่านกลางจ้าเอ นี่มันตั้งจังเช่
<laughs>
มึงหรอ มึงดู
เฮ้ย เฮ้ยเบิ่ง
มึงดู
โหยังเขย่าอยู่โอ้ยเทออกมาโลด
กู ดูว่ากูได้หลายยังได้หลายกว่าอยู่ดีว่ะ
โห
นางแต่งมาแล้วพี่น้อง
เออกำลังเดียวคือกันบ่จัก อันทุนลังต่อไปเด้
พอก้อยแล้วเด้อพี่น้องเด้อ มันอาจสิมืดๆเนาะ
ลงยากลงซา
เออเอาผักปอดใส่นี่มันนะพี่น้อง
รอลุ้นลังต่อไปเนาะพี่น้องเนาะ รอลุ้นพี่น้องรอลุ้น ขาดอีกแล้วน้องก็ได้ ฝนบ่ตกมานี่เรียบร้อยเขาบ่แพง หลังสุดท้ายเนาะพี่น้องเนาะ หลังสุดท้ายของน้องแตง สิมานหรือบ่มาน
ต้องก้อยเนาะ
ก็ได้คือเจ้า แปลว่าเกมนี้กูชนะมึง มึงดู แน่เต้นออกน้ำละเมาตาสัน
เฮ้ยได้หลาย
ก็ดีได้หลาย
น้องแต่งมานพี่น้อง
มึงดู
ของกูใส่ติดกันพูด
น้องหลุมกันโอ้ย
ตัวใหญ่เนาะอ๋อ
ไปสวยพี่น้องเอ้ยกุ๊ก
มันคือเป็นอันนี้นะ
เออแมนข้อมึงเชิงใส่ตัวทึ่งมา ใส่ในคอทึ่งนี่
ใส่ตัวถอทุ่งนะมัน
กุ้งพี่น้องกุ้ง
ลาย ตัวลุ่มนะมันน่ะนะยักมัน
หลายแท้ๆ
มัน
เป็นทางบ่ถือ ตัวหอยนะของกูยังได้นี่ตัว หอยตัวสองอันนี่บ่ได้ใช่ปะ
ไปพยายามมานาลี
มาฮอดนี่ก็เวลาก็สมมาพาควรเนาะ
ครับสบายดีเนาะ
กับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเนาะ
ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้บ่าวแพงหน่อยเนาะ
สบายดีเบิดสุขุสุคนเด้อมากินก้อยกุ้งนำ
สบายดี
ซีบ่าวแพง
กันเด้อพี่น้องมื้อนี้ก็ได้ชวนมากินก้อยกุ้งอีกแล้วเนาะบ่าวแพงก็กล่าวคำว่าสบาย